เอายัง
แล้ว
เอาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราพามา กินกระเพรานะครับ ที่เขาชื่อว่าร้านกระเพราแลนด์ อยู่เส้นหลังเมืองจำลองพัทยานะครับ มีเมนูกะเพราเยอะเลยเนื้อริบอายออสเตรเลีย ข้าวกะเพราวากิว เสือร้องไห้เมื่อกี้สั่งอันนี้ไป เสือร้องไห้ แล้วก็ฝ้ายสั่งอะไรไปเมื่อกี้นี้
เบคอน เบคอน
กะเพราอะไรนะ
กะเพราเบคอน
อันนี้นะกะเพราเบคอนที่ฝ้ายสั่งไป อันนี้กะเพราเบคอนแล้วพีชอ่ะ
ใช่ กะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อเหมือนหนู
กะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อแบบไหน
กะเพราเนื้อธรรมดา
อ๋อกะเพราเนื้อธรรมดา เดี๋ยวเรามาดู กันว่าร้านนี้จะอร่อยแค่ไหนนะครับ กะเพราแลนด์
ข้าว
นี่ก็คือกะเพราเนื้อนะครับ หนึ่งจานมาแล้วนะครับ แล้วมาดูนี่ครับ มาแล้วครับ นี่ก็คือกระเพราเสือร้องไห้ไข่ข้นนะครับนี่ ไข่ข้นนะครับไม่ใช่ไข่คน หอมมากนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะเดี๋ยวรอดูของฝ้ายแล้วก็
ใส่น้ำปลาไหม
ของพีช ใส่น้ำปลาเยอะๆ
เอาดีเอามาใส่น้ำปลา
เดี๋ยวเรา
อร่อยแน่
นี่สั่งเขาพิเศษบอกขอเผ็ดๆหน่อย
ๆโอ้ อย่างนี้เลยเหรอ ไม่เห็นมีน้ำปลาสักหยด อืม
น่าจะเป็นพริก ชอบกินพริกนะครับ รสชาติเด็ดเดี๋ยวลองดู
กินเลยนะ อันนี้เป็นของเด็ก
กะเพราเนื้อไม่ใส่พริกของเด็กของพีช
อันนี้ของใช่
อันนี้ ของป้าคือ
เบคอน
กะเพราอะไรนะ
กะเพราเบคอน
ขอที่บอกกล้องเลยแต่
กะเพราเบคอน
อะไรนะ เบคอนไข่ข้นด้วย ไข่ข้น
ใช่
ลองชิมดูนะครับ ลองชิมดูนี่อร่อยไหม
ว่าลองชิมได้เลย
เสือร้องไห้ บูมบูมเลย
อืม อ่ะ
เดี๋ยว
อร่อยมาก
ไอ้ก็ลงเกำลังกิน มา
อร่อยวะ
หวาน รสกับ รสหวานมาก เอาไหม
มีไข่ด้วยนะไข่ข้น
เอาเต็มคำเลย
อร่อยเลย นี่ล่ะ
เรียกตักกินนะ ตักกินนะ ไงบ้าง ตรงนี้แบบตรงนี้ การเป็นยูทูบเบอร์ละ
ปลากดรวดเร็วเลยอ๋อต่ออีกเหรอคะ
ก็กินไม่หมด เอาเนื้อ
อ๋อ
ใส่ไป ลองกินเนื้อ
อืม อีกจาน
หมดป่ะเนี่ยหมดป่ะ
ไม่เหลือ
ไม่หมดเดี๋ยวรับซ่อม เดี๋ยวรับจบ
<laughs>
เอาเนื้อครับ
คิดหน่อย
โอเค รสชาติถือว่าเด็ดมากครับร้านนี้ กะเพราแลนด์นะครับ อยู่เส้นหลังเมืองจำลอง อยากให้ทุกท่านได้มาลองชิมนะครับ พัทยาครับสุดยอด บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เปิดบ๊ายบายนะ เออ <laughs>